ไปดีกว่า เข้าห้องกันดีกว่า บร บร ไอโฟนแกง โอปป้า คิดถึงฟิลเตอร์ดอกไม้โปรยตอนนี้คงใช้ไม่ได้เพราะว่าแบบว่า มันไม่ไหวหน้าไม่ไหว บอกเลยถ้าเรามาใช้ฟิลเตอร์แบบ advance เราจะไม่สามารถกลับไปฟิลเตอร์แบบสมัยก่อนได้เว้ย อันนี้คือฟิลเตอร์ที่ advance แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เข้าใจปะ แต่กูแบบเปิดไฟแบบโอ้ my โอ้โหสว่างชาติ เหมือนแบบเหมือนเปิดไฟไว้อะโอ้ my god ไม่ฟิลเตอร์รังแคแล้ว ครับผม เอฟเฟกต์นี้หมาแลบลิ้นได้ไหม ไม่ได้ เออว่ะเดี๋ยวเราจะได้เปิดเพลงไง you know นี่เลยเพลงที่ผมหมายถึง เฮ้ยถ้าเปิดในจีติดลิขสิทธิ์ป่ะ เปิด15 วิ เฮ้ยเปิดได้เพราะว่าผมไม่ save ไลฟ์อยู่แล้ว เฮ้ยแต่ว่ามันจะเอาไลฟ์ลงไว้ถ้าเกิดเราเปิดแบบ ลิขสิทธิ์แบบเยอะๆ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แหละครับผม ก็ใช่เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เหมือนเดิมครับใช่ก็เหมือนเดิม ใช่ครับก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวชอบหมาไหมเราหน้าหมานะ What What เพลง Cheap เดี๋ยวผมก็ไปแล้วจะไปไลฟ์ Twitch แล้วครับทุกคน เพิ่งซื้อเมาส์ใหม่มา จะไปรีวิวซะหน่อย อวยเมาส์ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ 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 ไปรีวิวแล้วก็ไปอวด ไม่ได้อวดก็ซื้ออะไรมาก็ให้มันทำหน้าที่ของมัน you know ชู2นิ้วหน่อย ช่วงนี้แสบตาเอาบอกตรง มองแบบมองจอเยอะว่ะ แบบจอมันเยอะอะ แบบใช้ชีวิตอยู่กับจออะ ผอมลงไหม นิดนึงครับแบบ นิด นิดนึง นิดนึงแค่เนี้ย ซื้อ What ฉีกยิ้ม รับไม่ได้ว่ะไอ้น้อง I was wrong. ครับผม ก็ ไม่ใส่แว่นกรองแสง ไม่ชอบใส่แว่นอะ คือแว่นมันหนักอะ แบบบางอันก็แบบขอบหนาๆแบบอะไรเงี้ย แบบใส่แล้วมันแบบไม่สบายอะ เข้าใจปะ เมื่อไหร่จะอ้วนอะ เดี๋ยวอ้วนแล้ว คือถ้าเกิดเสร็จกิจเดี๋ยวผมก็อ้วนแล้วครับผมใกล้เสร็จกิจละ Speak in สักประโยชน์ What's up Hello What are you Who are you สวัสดีครับ รอเห็นพุงพี่เดวนะ พุงอะไรวะ <laughs> พุงอะไรวะ โอเคครับผม ก็นะครับผมก็ อะไรวะเนี่ยไอ้ติ่งติ่งนี่อะไรเนี่ย เจาะหูนานยังครับผมเจาะหูมา นานแล้วครับผมก็น่าจะประมาณ ตั้งแต่ม.6 อ่ะ ก็ ก็น่าจะ3 ปีกว่าๆ4 ปีแล้ว เปล่าวะ น่าจะประมาณนั้น น่าจะ3 ปี4 ปีอ่ะประมาณนั้นครับ โดมไปไหนคะโดมขึ้นห้องครับผมอันนี้ เราอยู่คนละที่เนี่ย จะเจาะอีกไหมคือไอหูซ้ายเนี่ยมันตันไปเว้ยใช่ป่ะ แต่คงไม่ไปเจาะเพิ่มแล้วเพราะอนาคตน่าจะ ไม่ได้ใช้แล้วครับผมใช่ หนูต้องไปแล้วเดี๋ยวผมก็ไปเหมือนกันครับไปแล้วครับ แปลกใจเนาะผมไม่ได้มาไลฟ์นานแต่แบบคนก็ยังเข้ามาดูเนาะ <laughs> คนก็ยังเข้ามาดูถือว่าใช้ได้อยู่นะแบบ100 บวก ไม่น่าเกลียดนะเนี่ย แค่พี่อ่านเมนต์ก็หลับฝันดีแล้วคืนนี้โอ้ เจาะเยอะๆที่ดีนะลูก คืออนาคตผมไม่น่าแบบได้ทำงานแบบสายแบบ เรียกว่าอะไรสายแบบสายเงี้ยสายแบบคือน่าทำงานแบบทางการอะเข้าใจปะ เข้าใจปะมันต้องแบบ เรียบร้อยนิดนึงแบบไม่มีแบบอะไรเงี้ย คลีนคลีนอะ ปากแห้งหรือปากแตกปากแตกครับผมแห้งเลยเนี่ยตรงเนี้ย โอเคผมไปแล้วครับทุกคน โอ้โห ฝากผลงานก่อนไปสักหน่อย ไม่ <laughs> มีผลงานครับผมก็ ถ้าเกิดอยากตามมาดูก็ twitch.tv <laughs> twitch.tv del jtw ครับ แล้วก็เจอกันครับผม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ happy happy นะครับผม บ๊ายบายครับ เล่นเกมอยู่แจ้งเตือนพี่เดลไลฟ์เล่นไปรู้สึกผิดไปด้วย ครับ โชคดีครับบ๊ายบายครับ โอ้ my god มันจะปิดไลฟ์ยังไงวะ เอกโยกสามท่าหน่อยค่ะ1 2 3โอเค เรียบร้อย เจ้าอะไรมากกับคนอย่างผมครับ มันกดปิดยังไงวะ